นะครับฟังก์ชัน ชำระเงินมัดจำนะครับให้กับทาง ซัพพลายเออร์หรือเจ้าหนี้นะครับ ตรงเมนูสร้างนะครับตรงนี้จะมีแยกไว้2ส่วนนะครับก็คือเป็นการบันทึกบัญชีทั่วไปนะครับบันทึกจ่ายทั่วไปนะครับกับ บันทึกเงินมัดจำนะครับ ระบบจะ default นะครับ รหัสบัญชีไว้ให้อัตโนมัตินะครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็คือตรงนี้จะ ดึงมาจากการตั้งค่านะครับในส่วนของการตั้งค่ารหัสบัญชีอัตโนมัติ นะครับก็คือในส่วนของ Deposit AP นะครับหรือมัดจำเจ้าหนี้นะครับกรณีมีการ เปลี่ยนรหัสบัญชีนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนใน config ตรงนี้ได้นะครับ เริ่มต้นนะครับ สร้างบันทึกเงินมัดจำนะครับเลือกบริษัท เลขที่ใบแจ้งหนี้นะครับมีหรือไม่ถ้ามีก็ใส่นะครับรหัสอ้างอิงต่างๆนะครับโปรเจกต์มีไหมนะครับ บันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายนะครับสมมุติว่าเป็นค่า เครื่องจักรนะครับ รายละเอียดก็ใส่ไปตามที่ เกิดขึ้นนะครับ จำนวนเงิน 20,000 นะครับ ตอนนี้ระบบก็จะ เครดิตไว้ที่เงินมัดจำนะครับรอมีการชำระเงิน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อมีการชำระเงิน ก็จะมาเดบิตออกนะครับแล้วก็ไปเครดิตแบงค์นะครับหรือเส้นทางที่เราจ่ายเงินนะครับ โอเคบันทึก โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราได้นะครับเอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการอัปเดต to Prepare Payment นะครับกระบวนการตรงนี้ระบบก็จะเริ่มบันทึกเข้า JV แล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดู JV นะครับก็จะมีขึ้นมา1รายการนะครับก็คืออันนี้ นะครับก็จะมีเดบิตเครื่องจักรนะครับแล้วก็เครดิตเงินมัดจำนะครับเดี๋ยวรอชำระเงินปุ๊บเนี่ยก็จะมาเดบิตเงินมัดจำออกนะครับ รายการนี้เราก็ทำการ assign payment นะครับว่าจะจ่ายด้วยอะไรนะครับ เช่นโอนเงินธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกรอไว้นะครับ เมื่อถึงเวลาที่เรา ผู้มีอำนาจลงนามอนุมัตินะครับ อนุมัติจ่ายนะครับ ตรงนี้เราก็ส่ง คำขอให้ตรวจสอบและก็อนุมัตินะครับ ในกรณีทดสอบนี้เดี๋ยวผมจะบายพาสไปเลย นี้นะครับ สมมุติว่ามีการอนุมัติเข้ามาแล้วนะครับ มีการอัปโหลดเข้ามาแล้ว สถานะก็จะเป็นอนุมัตินะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการจ่ายเงินกรณีที่เราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาบันทึกจ่ายเงินนะครับ ว่ารายการนี้จ่ายแล้วนะครับ ตรงนี้ระบบก็จะทำการ generate ตัว JV ขึ้นมาให้อีก1ใบนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่ GL นะครับ ก็คือ ใบนี้นะครับ ก็จะมาเดบิตออกนะครับ เพราะนั้นเงินมัดจำก็จะเหลือศูนย์แล้วก็ไปเครดิต แบงค์ที่เรากำหนดไว้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟังก์ชัน การ ชำระเงินล่วงหน้าให้กับทาง เจ้าหนี้นะครับ หรือ Supplier Dealer ต่างๆ